ครัวใหม่เย้สำเร็จ หายพี่ปันได้ยังมา
อืม บ่ฮู้คือกันมันชื่อจั่งใด
มิม
มิม
บ่มีน้ำหวาน
มิม โอ้มันยังหน่อยอยู่บ้านมีน้ำหวานลูก โอ้อุตส่าห์ไปเอามา
ข้อยเอาบอกว่ามันแก่
มันแก่แล้ว
เอานี่บ่ แม่นนี่บ่
มันห่างละมั้ง มันห่างแล้ว มันเลยบ่มีน้ำหวานจับให้แม่มองนะ นี่ มันก็มีลูก
ระวังแม่มันเด้อ
ลูกมันนี่ เอาไปหมก อู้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 นี่ ซิมึง อืม อยากมาเลย มิม
หนูขอย้าน
อ่ะซิมบ่
หวาน หวานบ่บ่ข้อยย้าน
อืม สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิดจะมารีวิวห้องครัวของเราเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนถามกันเข้ามานะคะว่าครัวทำกับช่างที่ไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาเดินดูก่อนแล้วกันนะคะ นี่คือครัวของเรานะคะ ก็ วัสดุนี้จะเป็นแบบที่กันปลวกแล้วก็กันน้ำนะคะราคาก็เลยจะค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะนี่จะเป็นคนออกแบบเองนะคะ แล้วก็ส่งให้ทางร้านทางร้านก็จะแบบเอ่อ fix แบบอีกทีนึงเพื่อให้มันได้ขนาดที่มาตรฐานนะคะ นี่จะวาดด้วยมือเนาะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็น เก็บของนะคะ มีของนิดๆหน่อยๆตรงนี้จะเป็นตู้แบบมีกระจกโชว์เนาะเผื่อเราจะใส่แก้วใส่อะไรนะคะ อ่างล้างจานหนึ่งหลุมธรรมดานะคะ หน้าต่างเปิดเข้าเปิดออก แล้วก็ข้างบนนี้ก็เปิดได้แต่ว่าค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าหน้าต่างสูงก็เลยต้องทำสูงเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ใส่จานมีจานแค่ไม่กี่ใบ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นใส่ใส่แก้วนะคะ แก้วน้ำแก้วไวน์อะไรก็ได้หมดเนาะ ประมาณนี้นะคะเราเปิดไฟได้ นี่เวลาที่เราทำกับข้าวเนาะทำกับข้าวจะได้แบบเปิดไฟเสียบกาน้ำร้อนเสียบอะไรนะคะ ค่อนข้างจะกว้างขวางเลยล่ะค่ะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เตาดูดควันนะคะ แล้วก็เตาทำกับข้าวก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ สีดำเหมือนกันกับครอบครัวเลย ก็เลยจะมองไม่ค่อยจะเห็นสักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชัก ใส่พวกมีดพวกทัพพีพวกอะไรนะคะ แต่ว่านี่ยังไม่ได้ซื้อ ยังไม่ได้ซื้อพวกเขาเรียกอะไรถาดช้อนมาเนาะอาเฟตาบ้างกล่องนี่นะคะ ประมาณนี้ นี่ เปิดบ้างเฟตาเปิดบ้างโอ้ดีป่ะ
นี่
ดี นี่ ข้างล่างก็เดี๋ยวให้ดูถังขยะนะคะ นี่ ตรงนี้นะพี่ปันเปิดเลยวู้ <laughs> ถังขยะเล็กๆ นี่นะคะเราอาจจะเพิ่มถังขยะใหญ่ก็ได้ตรงฝั่งฝั่งนี้นะคะ นี่ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลิ้นชักที่แบบทำใหญ่เลยนี่ค่ะ ลิ้นชักแบบใหญ่มากเพื่อใส่หม้อใส่ฝาหม้อใส่อะไรได้นะคะ มีสองชั้น นี่ สองชั้นนะคะ ก็จะมีเตาอบเตาอบก็รุ่นนี้ไม่แพงมากนะคะเพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้ใช้งานบ่อยเนาะ
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟไมโครเวฟเล็กมากแต่ว่าชอบแบบอลังการใหญ่มากนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นชั้นลิ้นชักใส่พวกจานพวกอะไรได้ เนี่ยนะคะ เล็กๆเนาะ ยิ่งใหญ่อลังการมากสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะขึ้นเพจให้ทุกคนดูนะคะว่าทำครัวกับเจ้าไหนเนาะแล้วก็ราคานะคะราคาเบ็ดเสร็จ อ่าคือ เคาน์เตอร์ครัวทั้งหมดนะคะรวมเตาอบรวม เตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันแล้วก็อ่างล้างจานทุกอย่าง เบ็ดเสร็จก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทถ้วนค่ะก็ราคาสูงอยู่แต่ว่ารับประกันว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะเพราะว่าใหญ่โตอลังการแล้วก็ที่สำคัญนะคะกันปลวกแล้วก็กันน้ำด้วยค่ะดีมากเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในแล้วกันนะคะมี เอฟ ซี ถามกันเข้ามาบอกว่าให้รีวิวบ้านหน่อยบ้านก็ไม่ได้มีอะไรนะคะบ้านหลังนี้สร้างมาสิบเอ็ดปีแล้วก็ บ้านธรรมดาที่เราอยู่กันนี่แหละค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ
หนึ่งสองสาม
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำมีสองห้องนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำนี่ เดินเข้ามา อาบน้ำชุ่มๆนะคะก็มีชักโครก
คุณคนเลย
ตู้ นี่นะคะฝั่งนี้อ่างล้างอ่างล้างหน้าประมาณนี้นะคะก็ง่ายๆเนาะ
อาบน้ำ
ห้องน้ำที่หนึ่งไป เสร็จแล้วไปเวียนหัวไหม เสร็จแล้วมาห้องโถงนะคะห้องโถงก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะก็จะมีโซฟาอยู่หนึ่งตัว ให้ได้นั่งดูทีวีประมาณนี้นะคะ ทีวีก็อยู่ข้างหน้าเราก็ดูหนังดูอะไรคน คนเฒ่าคนแก่ก็จะนอนดูทีวีพ่อชอบนอนดูข่าวนะคะแกก็จะนอนตรงนี้ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะห้องครัวเออไม่ใช่ห้องครัวห้องโถงนะคะ ประตูหน้าบ้านฝั่งนี้ก็ส่วนมากก็จะเข้าฝั่งข้างหลังกันซะมากกว่าฝั่งนี้ก็จะเปิด
ปิดไว้
บางครั้งเท่านั้นนะคะไปไปดู ไปดูห้องแม่นิดกันนะคะ ตอนนี้ยังยังแบบ ไม่แบบ เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าวันนี้เราเก็บกระเป๋าเตรียมพร้อมที่จะเดินทางไปชะอำในวันพรุ่งนี้นะคะบ้านก็จะรกนิดนึง
อืม
ห้องใหญ่มากถึงขนาดว่าตากผ้าในบ้านได้ นี่นะคะว่าว่าตั้งแต่กลับมาจากอุบลนะทุกคนฝนตกทุกวันนะคะเราก็ต้องตากผ้าในบ้านเนาะเดี๋ยวมาดูห้องน้ำนะคะห้องน้ำมีห้องน้ำข้างในหนึ่งห้องนะคะ นี่ โอ้สมบัติเยอะมากเลย นี่นะคะ นี่อึ๊บ น้องมองศิลาของน้ำเลยนี่ นี่ เนี่ยค่ะห้องน้ำ สองห้องเนาะ
อีเห็นของเขาในกระจกนำ
เห็นน้ำไปแล้วกระจก ห้องน้ำสองห้องแล้วก็ห้องนอนนะคะ คือมันใหญ่มากจริงๆนี่ นี่นะคะก็ตรงนี้แหละห้องนอนของเรา
<laughs> ไปตา
ฟันลงมา
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูห้องน้องปั้นนะคะว่ารกขนาดไหน
เอา
เอาแม่แป๋วปิดไฟแล้ว เดี๋ยวดูห้องน้องปั้นกันค่ะ
โอ้โอ้
ทันทันทัน
โอ้โอ
ทันทัน
ก็ลบแล้ว
อันนี้คือห้องนอนน้องปั้นนะคะ น้องก็พกแค่ละลูกนี่จะเปิดไฟนิดนึง
ฝ่าวไปกินเค
แบบเรียวๆเลยนะคะ
เอฟ ซีไม่ใช่ฝ่าวไปกิน
ดูให้ดูให้เห็นสภาพจริงเลยว่าห้อง <laughs> อยู่จริงเป็นยังไงนะคะ นี่ ห้องน้องปั้นกางเกงไผ่นี่
ไผ
กางเกงเสียแผลเลย
เซฟ
อืมถอดเปลี่ยนไปโรงเรียน
นี่ แล้วก็มาดูอีกห้องนึงนะคะ ห้องนี้ก็จะไม่มีใครอยู่ก็จะเป็นห้องเก็บของ ซะมากกว่านะคะ สมบัติ สมบัติเยอะมากนี่นะคะก็จะมีเตียงมีตู้มีแอร์เรียบร้อยแต่ว่าห้องนี้
เตียงพลาสติก
ไม่มีใครนอน ก็เนี่ยแหละค่ะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะบ้านหลังเล็กๆที่เราอยู่กันสร้างมาสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ ตอนที่สร้างบ้านหลังนี้ก็ เรายังไม่มีประสบการณ์เรื่องการสร้างบ้านเนาะ ก็เลยเลือกช่างผู้รับเหมาไม่ค่อยเป็นแล้วก็แบบดูแบบบ้านไม่เป็นเลือกวัสดุไม่เป็นนะคะก็เลย ได้ประมาณนี้ก็พอได้อยู่บ้านหลังเล็กๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนถามกันเข้ามาว่าไม่เห็นป๊าป๊าเลยป๊าป๊าไปไหนน้องพัดป๊าป๊าไปไหน
ไปชะอำ
ป๊าป๊าไปไสเซฟ
ชาม
ไปชะอำนะคะคือว่าจริงๆน่ะเรานัดเพื่อนนะคะเพื่อนที่เป็นคนสวิตนะคะเพื่อที่จะมาเจอกันที่ชะอำวันที่เก้าวันที่สิบเนาะนัดกันที่จะเจอกันก่อนที่จะกลับสวิตเนาะแต่ว่า ช่างที่จะทำครัวให้นิดนะคะทำเสร็จช้านิดก็เลยจำเป็นต้องอยู่เพื่อให้ครัวเสร็จแล้วก็ป๊าป๊าต้องไปก่อนเพื่อที่จะไปเจอเพื่อนที่ชะอำนะคะก็เลยไม่เห็นป๊าป๊าเนาะแต่ว่าช่วงที่อยู่ที่นี่นะคะช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเราก็อยู่อยู่กันปกติไปเที่ยว อุบลไปอะไรด้วยกันนะคะตอนนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยช่วงอาทิตย์แรกนะเพราะว่ายุ่งมากเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ น้องเซฟ ฉลองครัวใหม่กับเมนูยัง
ไก่ทอด
เคเอฟ ซี
ไก่บ้าน ไก่บ้านมาทอด
ที่บ้านกองซองอยู่เด้
ที่บ้านกำซองนี่เด้
ต้องเฉลี่ย
หาแก้วนี่อีกแบบ
ไม่สุดหมดนะ
อืมจะแซ่บแท้
เป็นแก้วนึง
เอาแม่แตวก็ได้กินล่ะ กินก่อนหมูเลย ฉลองครัวใหม่เย้สองเพลงแม่แตวลองยางนี่ อาเปต้า
จ้า
เย้ โอเค
แต่ยิบแก้วไปมา
ไอเซฟ
ยิบแก้วแก้วมาอยู่นี่ยิบแก้วไป
เอาผู้เบิร์ดก่อนหมูนะ
ไม่รู้
อืม ฉลองครัวใหม่ด้วยไก่ เค เอฟ ซี เมนูง่ายๆนะคะ ตอนแรกว่าจะเป็นหยังต้มมะหม่าบะหมี่เกต ฉลองครัวใหม่
ฝนตกหลายมันเผ็ดยังบ่ได้
ฝนตกแล้วก็เราไม่มีเวลานะคะ ต้องเก็บของพรุ่งนี้เดินทาง แต่เช้าแปดโมงเช้า ขึ้นรถตู้นะคะ เหมารถตู้ไปชะอำกัน ปานี้เจ้าไม่ไปหาป้าป่าแล้ว พี่ปันเอาอย่างเอาน่องบ่
เอา
เดี๋ยวมามองหาก่อนมีน่องบ่
เอาเสือไฟ
เอาเฟรนช์ฟรายไปตาเอาเฟรนช์ฟรายบ่
มันเบิด
มันเบิดแล้วเห็นว่า
เนี่ย
แบ่งซ้ำๆกันแล้วไก่เผ็ดอืม
นี่
ครับผม
แซ่บบ่แม่
แซ่บนะ
<laughs> กินไก่ เค เอฟ ซี บ้านเด็กหน่อยเลย เดี๋ยวแซ่บไปได้ล่ะเพราะกินอยู่
ไก่ทอดเมื่อวานต้นสองมันแซ่บกว่า
ยังถึงมากเนาะ
แต่ว่าตัวนี้มันก็แซ่บอย่างแห้ง
อืม เดี๋ยวนะคะตอนนี้กำลังพูดถึงช่างนะคะ ช่างที่ทำ renovate ครัว renovate ห้องน้ำปูกระเบื้องเนี่ยนะคะคนนี้เลยน้องชายนะคะทำให้
แม่พ่อ
พ่อของลูกเด็กๆสามคนนี่นะนะคะ ตอนนี้ก็ กินไก่ เค เอฟ ซี เสร็จเรียบร้อยเนาะเก็บครัวเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะเก็บของให้เรียบร้อยเตรียมแพ็คกระเป๋าเดินทางพรุ่งนี้ไปชะอำนะคะ ขึ้นรถน่าจะออกประมาณแปดโมงเช้านะคะ ไปถึงชะอำตอนเย็นๆเนาะ ก็ประมาณนี้ละค่ะบ้านนะคะ นี่กระเป๋าแม่แม่กับพ่อเราเก็บเก็บเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ละค่ะไม่ได้มี อะไรพิเศษนะคะ บ้านหลังนี้ สิบเอ็ด ปีแล้วที่นิดอยู่มาเนาะป๊าป๊าเป็นคนสร้างให้นะคะ ตอนที่สร้างก็ไม่ได้มีความรู้อะไร ไม่ได้รู้จักผู้รับเหมาเลือกผู้รับเหมาก็ไม่เป็นดูแบบก็ไม่เป็นก็ช่วงนั้นโทรศัพท์ก็ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตมีอะไรแบบนี้นะคะ หาข้อมูลไม่ค่อยจะได้เนาะก็ได้ประมาณนี้พอได้อยู่ค่ะ อยู่มานานแล้วเนาะแต่ว่าครัวนี่เรา renovate ใหม่นะคะ ครัวนี่คือใหม่ นี่ทำใหม่เนาะ สวยงามนะคะ ก็เดี๋ยวนี้จะลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับช่างที่ทำครัวเนาะไม่ใช่ของ Home Pro นะคะ มีบางคนถามว่าของ Home Pro หรือเปล่านะคะ ก็นี่แหละค่ะราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะถ้วนเนาะ ก็สวยงามค่ะ คุ้มค่านิดคิดว่าคงจะ ใช้งานได้นานเพราะว่ารับประกันว่ากันปลวกแล้วก็กันน้ำนะคะ ส่วนวันนี้จะไปแล้วนะคะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าพาไปชะอำนะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย